กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายปรับเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรไปสู่การทำเกษตรที่มีมูลค่าสูง โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี เน้นการเพิ่มผลิตภาพและมูลค่าต่อหน่วย รวมทั้งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้า มุ่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบทางการเกษตร ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเกษตรกร โดยได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน สอง เพื่อเสริมสร้างให้อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้านเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการเกษตรของหมู่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ และ สาม เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนธุรกิจสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ได้แก่ สินค้าเกษตรอัตลักษณ์ สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรแปรรูป สินค้าเกษตรอัจฉริยะ และสินค้าเกษตรชีวภาพ เป้าหมายดำเนินการอำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรร้อยละห้าต่อปี โดยมีรายได้รวมมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปี โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ หรือทีมอำเภอ โดยมีนายอำเภอเป็นประธาน เกษตรอำเภอเป็นรองประธาน มีผู้แทนหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเป็นเลขานุการ สอง คัดเลือกหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมพัฒนาด้านการเกษตร มีการรวมกลุ่มเกษตรกร มีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็ง สาม คัดเลือกอาสาสมัครเกษตรสามรายต่อหมู่บ้าน โดยเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหนึ่งราย และอาสาสมัครเกษตรสาขาอื่นๆ จำนวนสองราย สี่ จัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้านดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครเกษตรและกลุ่มเกษตรกร ในการเพิ่มเติมข้อมูลด้านการเกษตร เสนอโครงการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตร และแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ห้า ขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยอาสาสมัครเกษตรถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้แก่เกษตรกร ประสานงานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ติดตามเกษตรกร และจัดเก็บข้อมูลในแอปเกษตรพร้อม หก จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า โดยกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน จัดทำแผนพัฒนาธุรกิจรายสินค้า เพื่อมุ่งสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดปัตตานีได้ดำเนินโครงการนำร่องหนึ่งหมู่บ้าน ณ บ้านกล้วย หมู่ที่สอง ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โดยมีวิสาหกิจชุมชนบ้านกล้วยเข้าร่วมโครงการดำเนินการแปรรูปกล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยเส้นรสชาติต่างๆ โดยใช้วัตถุดิบจากแปลงใหญ่กล้วยน้ำว้า ตำบลนาประดู่ กล้วยน้ำว้าจากในพื้นที่และต่างจังหวัด
ให้เอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนที่มีอยู่แทบทุกครัวเรือน สองร้อยสี่สิบหลังคาเรือนคือกล้วยน้ำว้า มาแปรรูปเป็นกล้วยเส้นทรงเครื่องทีนี้ในการที่รับซื้อกล้วยเราก็จะมีมาตรฐานตามเกณฑ์ที่ว่าขนาด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมีลบเหลี่ยม แล้วก็มีความเป็นแป้งที่ว่าสามารถมามาแปรรูปได้ค่ะ เพราะถ้าอ่อนกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีความเป็นน้ำเวลาทอดมันจะไหม้แล้วก็น้ำมันจะเสีย แต่ถ้าเกินเก้าเอ่อเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีความสุก แล้วตรงนั้นคือมีความเป็นน้ำตาลทำให้เวลาทอดมันจะนิ่มแล้วก็น้ำมันก็จะเสียคุมคุณภาพตั้งแต่วัตถุดิบต้นน้ำเลยนะมาสู่การแปรรูปที่ได้มาตรฐาน ก็ทำให้สามารถเข้าตลาดสากลได้มากขึ้นนะคะนี่คือความมั่นคงและก็ยั่งยืนในการทำกลุ่มที่มีในชุมชนสอดคล้องกับคนในชุมชนที่ไม่มีรายได้แต่ต้นน้ำกลางน้ำก็ปลายน้ำ
นี่คือหมู่บ้านนำร่องในการดำเนินการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยในระยะถัดไปจะขยายการดำเนินโครงการไปยังอำเภอทุกอำเภอ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตไปสู่เกษตรมูลค่าสูง กระจายครอบคลุมทั้งจังหวัดต่อไป